น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับอิมินา Channel สายทานแห่งธรรมะ สำหรับวันนี้เราจะนำทุกท่านมารับฟัง ในหัวข้อ นอนสวดมนต์ นอนฟังธรรมะ บาปหรือไม่ สำหรับกัลยาณมิตรท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าการนอนสวดมนต์กับการนอนฟังธรรมะจนหลับไป เราจะได้บุญไหม หรือว่าจะได้บาป วันนี้เรามีคำตอบโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ผู้ถาม หลวงพ่อคะ หนูไม่ค่อยจะมีเวลาทำสมาธิค่ะ หลวงพ่อ คนไม่มีเวลา ไม่มีนอกจากขี้เกียจ ผู้ถาม ถ้ากลางวันทำงาน และกลางคืนก็ติดธุระ บางทีจะนั่งสมาธิลูกก็กวน หลวงพ่อจะไปนั่งทำไม ให้ลูกมันหลับเวลาเรานอนนะ สมาธิ ท่านั่ง ท่านอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม ต้องนั่งเสมอไปใช่ไหม จริงๆแล้ว ถ้าเรามีสมาธิก่อนหลับสัก2 นาที ก็พอใจแล้ว สมาธิไม่ต้องการมาก ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับสาลีบุตรว่า สาลีปุตตะ ดูก่อนสาลีบุตร บุตรคนใดมีจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง เราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากญาณ เห็นไหมก็มัวเอาแต่เรื่องนั่งที่เขาว่าอีตอนนอนนั่นแหละ นอนสบาย หัวถึงหมอนปั๊บนึกถึงนะโมตัสสะภะคะวะโต นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ หายใจสองฟืดหลับไปเลยใช้ได้ อย่าลืมนะ ตอนที่ภาวนา หลับเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ว่าถ้าจิตไม่ถึงญาณนี่มันจะไม่หลับ ถ้าจิตถึงญาณปั๊บ มันต้องหลับทันที ทีนี้ว่าภาวนาหรือว่านะโมอยู่ ถ้ามันหลับเวลานั้น มันจิตถึงญาณ ขณะระหว่างหลับ ถ้าตายระหว่างนั้นจะไปตามกำลังของญาณทันที เห็นไหมที่ว่าไม่มีเวลาคนขี้เกียจนะ เวลามันมีใช่ไหม ถ้าให้ดีเวลาตื่นนอนเอาอีกนิด ไม่ต้องลุก ถ้าไม่ปวดอุจจาระ ปัสสาวะ พอตื่นปั๊บ เอาอีกหน่อย จับลมหายใจ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ 2-3 ครั้งก็พอแล้ว จิตไม่นึกถึงใคร แค่นี้ใช้ได้ทุกวัน ขอยืนยันว่า ลงนรกไม่ได้ ผู้ถาม แล้วถ้าจะไปนิพพานล่ะคะ หลวงพ่อ ง่ายนิดเดียว แบบนี้ต้องใช้วิปัสสนาญาณช่วย ก่อนนอนปุ๊บนึกว่าเกิด นี่มันเป็นทุกข์ งานทุกอย่างที่มันเหนื่อย มันเป็นทุกข์ ไอ้การเกิดมีร่างกายมีทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก ขอไปนิพพานชาตินี้ แล้วภาวนาว่าพุทโธ นี่ง่ายนิดเดียว แล้วก็อย่าคิดว่าใช้เวลาเล็กน้อยไม่มีผลนะ ถ้าเวลาป่วย ป่วยมากๆ อาการเครียดจะตาย ถึงจะยังไม่ตายก็ตาม แต่ทำท่าจะตาย อารมณ์นี้ทั้งหมดมันจะรวมตัว และจิตจะเป็นสังขารุเปกชาญาณจะวางเฉย ถ้าถามว่าตำราไหน อาตมาประสบมาแล้ว เพราะเคยตายหลายครั้ง ชิน ถ้าถึงวาระนั้น มันวางหมดเฉยๆ ไม่ต้องเอาอะไรไปบังคับมันหรอก มันจะเฉยหมด คนก็เฉย สัตว์ก็เฉย วัตถุธาตุสมบัติเฉยหมด ก็คิดว่าแม้ร่างกายมันจะตาย จะสนใจอะไรมันเฉย มันเฉยจริงๆ และก็มีหลายคน มีสภาพแบบนี้นะ หลายๆคนมาหายแล้วก็มีภาระยุ่ง เขาเลยบอกแหม มันไม่น่าหายเลย น่าจะป่วยอยู่เรื่อยๆ แล้วตายไปเลยใช่ไหม ไม่ต้องมาก แค่นี้พอ ดีกว่าคนไปนั่งเป็นนานๆแต่ตอนนี้นั่งหลับตาไม่แน่นะภาวนาหรือนินทาใครก็ไม่รู้ถ้าว่าจะเอากันให้ดีจริงๆภาวนาให้หลับจะดีมากก็ถือว่าเราเป็นผู้ทรงญาณทุกวัน ถ้าถามว่าภาวนาใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าพุทธไม่ทันโท หลับยิ่งดีใหญ่จิตเข้าถึงญาณเร็วไอ้นี่เขาต้องการนะจิตเข้าถึงญาณเร็ว ฉันว่าแล้วคนที่ไม่มีเวลาคือคนขี้เกียจ ว่าไงเวลามีตั้งเยอะไปใช่ไหม ผู้ถามหลวงพ่อคะ ถ้าทำแบบหลวงพ่อว่าก่อนนอนและเวลาตื่นเช้าอย่างเดียวจะได้ไหมคะ หลวงพ่อก็เหลือแหล่แล้วจริงๆแล้วมันเหลือแหล่จริงๆนะคือจิตเวลานั้นให้มันบริสุทธิ์จริงๆใช่ไหมอีกแค่2 ถึง 3 นาทีก็ช่างปะไร และอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เราทำได้ จะรวมตัวไม่ไปไหนนี่มันรวมเลยเข้าไปสะสมตัวเลย ถ้าเรานั่งครึ่งชั่วโมงดีไม่ดีสมาธิไม่ได้2 นาทีล่ะเมื่อยบ้างปวดบ้างตอนภาวนาให้หลับนี่สมัยก่อนที่ยังฝึกอยู่ที่หลวงพ่อปานท่านส่งไปหาอาจารย์ต่างๆ ทุกองค์สอนเหมือนกันหมดบอกว่ามันเป็นวิธีที่ได้กำไรมากที่สุด ภาวนาจนหลับนี่นะและหลับกี่ชั่วโมงเขาถือว่าทรงญาณนั้นอยู่และอารมณ์มันจะชินพอตื่นขึ้นมาปั๊บ ทีนี้การทรงสมาธิเป็นญาณมันมี3ชั้น ญาณ1ญาณ2ญาณ3มี3อย่าง อย่างหยาบ อย่างกลางอย่างละเอียดเราจะสังเกตได้เวลาตื่นพอเริ่มตื่นปุ๊บเต็มที่บังคับให้ภาวนาแสดงว่าขณะที่หลับ เราเข้าถึงญาณหยาบนะ ทีนี้พอตื่นปั๊บเราภาวนาเองทันทีเลยโดยไม่ต้องบังคับตื่นรู้สึกตัวเต็มที่นะ อย่างนี้เวลาจะหลับเข้าถึงญาณอย่างกลาง ถ้าว่าครึ่งหลับ ครึ่งตื่นมันภาวนาออกมาเลยอันนี้เข้าถึงญาณละเอียด เป็นเครื่องพิจารณาเป็นเครื่องพิสูจน์ง่ายดีสะดวกดีได้กำไรมาก สังเกตดูพระที่ได้แล้วท่านสอนไม่ยาก ที่ไปเรียนกับท่านละนะ เหมือนกันหมด ถามว่าหลวงพ่อครับ ทำไมสอนไม่ยากเหมือนตำรา บอกกูไม่ได้ ถือตำรามาสอนนี่หว่า กูถือความจริง สมัยก่อนท่านใช้อย่างนี้นะ ตอนยังหนุ่มกูไม่ถือตำรานี่หว่า ตำราอ่านไม่ออก ตาไม่เห็น สอนความจริง หมายถึงว่าสอนที่ท่านได้มาแล้ว ท่านทำได้แล้วใช่ไหม ท่านเข้าใจว่าอะไร มันถูกอะไร มันควรอย่างไหนมีประโยชน์มาก อย่างไหนมีประโยชน์น้อย นั่งทั้งชั่วโมงไม่ใช่จะมีประโยชน์ทั้งชั่วโมง สังเกตดูเดี๋ยวมึงก็มากูก็มา แทรกเข้ามาเรื่อย อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์จิตเข้าถึงญาณหรือไม่ ถึงอีตอนหลับ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ความรู้ทั้งหมด ที่ตถาคตนำมาสอนไม่ใช่ของใหม่ มันมีมาแล้วในโลก คือคนที่มีสมาธิอยู่แล้ว สมาธินี่มันมีทุกคนนะ ญาณนี่มีทุกคน เพราะคนหลับได้ คนไหนหลับได้ คนนั้นมีญาณ ถ้าจิตไม่สงบถึงญาณก็จะไม่หลับ ขณะที่หลับนี่จิตต้องเข้าถึงญาณ ไอ้คำว่าสมาธิคือตั้งใจ เวลานี้เรากินข้าว ก็รู้ว่ากินข้าว นี่เป็นสมาธิ ผู้ถาม หลวงพ่อคะ เวลาอยู่บ้านเปิดเทปธรรมะของหลวงพ่อฟัง แต่เวลาฟังแล้วเผลอหลับไป อย่างนี้จะเกิดประโยชน์หรือเปล่าคะ หลวงพ่อ นอนฟังธรรมจนหลับแสดงว่า ธรรมะทำให้จิตใจสงบ แล้วก็เข้าถึงภวังค์ไปเลย ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดีเพราะจิตสงบ ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัยต่อไปพอไปฟังธรรมะที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใด จะเกิดอาการง่วงได้ง่าย ผู้ถามถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรคะ หลวงพ่อ ธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม นอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยยิ่งดีใหญ่ ฟังเทปไม่ทัน จบก็หลับไป เทปก็ว่าไปตามเรื่องตามราว นั่นแหละจิตเป็นญาณ ถ้าฟังแล้วรำคาญมันจะหลับไม่ได้ ถ้าเกิดความเพลิดเพลิน จิตจะสบายเรื่อยไป พอถึงญาณปุ๊บ หลับเลย อันนี้มีประโยชน์ใหญ่ ผู้ถาม แบบนั้นก็มีประโยชน์อยู่บ้างใช่ไหมคะ หลวงพ่อ การเปิดธรรมะฟังเบาๆก่อนนอนจนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟังเราจะยังได้รับฟังธรรมะ และได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจตัวเองก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือเสียงการบรรยายธรรมนั้น เป็นทำนองที่ราบเรียบ เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้ว ทำให้เรารู้สึก สุข สงบ สบายใจ จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายก็รู้สึกปลอดภัย และได้รับการพักผ่อนเต็มที่ การฟังธรรมเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สุด คือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ที่ตรงนั้น ไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอก แม้แต่ส่งหาผู้เทศก็ตาม ให้รู้สึกอยู่กับตัวของเราเอง เมื่อเราตั้งจิตไม่ไปคาดหมาย หรือปรุงแต่งอะไร เมื่อท่านเทศเรื่องอะไร เราก็จะรับเอาโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านแสดงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปตีความอะไรให้มากมาย เพราะในขณะที่ฟัง จิตของเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบ จะเกิดความสุขในขณะที่เราฟังเทศน์ ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกท่านค่ะ สาธุ